ตุตะ มึงทำอะไร มึงเป็นไร กูเดินแล้วมึงก็เดินตามเข้ามาแล้วมึงมาทำอย่างเงี้ย เป็นไร
ตายตายตายหน่วยงานไหนก็ได้เข้าช่วยเจ้าตูตาทีค่ะ ก็แม่ชวนให้น้องมานั่งซ่วมเป็นเพื่อน แต่ดูจากสีหน้าน้องแล้วเนี่ย รู้เลยค่ะว่าอึดอัดแค่ไหน ไม่ได้อึดอัดใจนะแม่ แต่มันอึดอัดที่กาย ก็หนูหายใจไม่ออกถึงขั้นต้องเมินหน้าหนีก็เลยทีเดียว
แล้วเป็นเหี้ยอะไรอีกแล้วน่ะ หึ สัตว์ ตุตะ มึงทำอะไร เป็นไร อ๋อแม่เย็ด มึงเป็นไร มึงพูดดิอ่ะกูไม่ล็อกประตูแล้ววันเนี้ยอ่ะกูยังไม่ได้ล็อกประตูเลย กูเดินแล้วมึงก็เดินตามเข้ามาแล้วมึงมาทำอย่างเงี้ย มึงเป็นไร
โอ้ยเจ้าตุตาเอ้ย แอดไม่รู้จะช่วยยังไงเลยค่ะเนี่ย ขับที่อยู่ง่าย แต่คับจมูก เอ้ย คับใจเนี่ยมันอยู่ยากใช่ไหมลูก เอาเป็นว่าแอดกับคนดูเอาใจช่วยให้ผ่านคืนนี้ไปให้ได้นะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ไบทีวีด้วยนะ
สนใจติดต่อโฆษณาได้ที่เบอร์นี้เลย